ตอบแทนความรัก ที่
ที่หาไม่ได้จากที่ไหน
จะรัก
รู้ดีมาก
มากพอ
จะกา
และ
อะไรยอม ยอม
ใช้วันอาทิตย์พักฟื้น
ใช่วันอาทิตย์แบบว่า
แหละโอริโอ้นี่มันรสอะไรอ่ะ
พันปากเลย
อะไร
ใครเอาอะไรไปผสมมันอ่ะ
อ๋อพี่เอานี้ใส่เข้าไปกินดิ
เหรอ
อร่อย
อันเนี้ยนะ
no
จริงๆใส่เข้าไปกินดิอร่อยมาก
อาหารว่าแพง
ต้องมาเออ
อาหารลิง
เธอบอกกับฉัน ที่ย้ำว่ากับเขา
จบ
จบ
ไปตั้งนาน
อยากกินล็อกแอคฮา
ฮะ ก็มันอยู่กับเราเซตหนึ่งสามเพลงติดอ่ะมันต่อกันเลยนะ แกอ่ะ ก็ฟังเพลงพี่ฝนอยู่ดีๆอ่ะก็ฟังเพลงเราไปเลย
เดี๋ยวกอให้
ก็ฟังเพลงของพี่ฝนอยู่อ่ะ ได้อย่างเพื่อน ฟังไปเรื่อยๆพอดังๆพอดังๆแต่ดาดาดัม แต่ดาดาดัม เฮ้ย
โอเค
ก็ลืมโนราไปเจอสาวโนราสาวโนราลายใจ ดูดงไส้เดียวก็เกวลอย
นี่ต้องหน้ากระจกนี่ด้วย
จึงให้น้องคอยนั่งใจลอยน้ำตาคลอ เฮ้ยยายพี่ไม่จำเฮ้ย สันโลบลาทิ้งสาวโนราให้น้ำตาตกใน
นี่นี่นี่
เฮ้ย น้องเจ็บปวดใจ นั่งกอดข้าวเดียวได้
ยอด
เฮ้ย เหนื่อย
เจอละ แต่มันเน่าเลยอะ
ทำ
เฮ้อ
กระต่ายโป๊ะอะ
กระต่ายเซ็กซี่ ซักมา ดีขึ้นเลย
ก็ไม่รู้จะทนได้นานแค่ไหน หัวใจมันถูกคนทำร้าย จะเป็นจะตายไม่เคยบอกใคร ฉะนั้น ไม่อยากให้ใครได้รับรู้ความเจ็บช้ำทุกข์ทรมาน ฉันเพียงแค่เจ็บจนทนไม่ไหวหัวใจฉันถูกคนทำร้าย เจ็บช้ำจะเป็นจะตายไม่เคยบอกใคร ฉะนั้นฉันเพียงแค่อยากให้ใครรับรู้ความเจ็บ
เต็มเลยเหรอครับ แล้วมีอะไรวะ
แล้วก็ขอผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้ามา
อันนี้ได้ไหม
แล้วก็ขอที่ของ
โอ้โห
เพราะร่างกายตอนหยุดโลก
ไอ้ทาโกยากิเอ้ยทาโกยากิ
มันต้องไอไข่หวานเนี่ย
ทำไมเรียกทาโกยากิอะใครอะ
อีมิวแหละมันที่ให้ดูขำเลย ทาโกยากิดันเอากระหล่ำปีไปเลยอยู่
พี่ฝ้ายแหละบอก
อะไร
อุ้ยดูคุยจงยกขึ้นมาสิมีกระหล่ำปีด้วย เราก็แบบฮะ
อิ่ม
ทาโกยากิ
ก็พอเฮ้ยแต่คือแบบมันใช่เลยนะ
มันมาเป็นคู่ไงพี่เห็นไหมมันจะมีไม้
ไม่รู้ฉันไม่เคยเห็น
แต่มันพิการนะ
ฮะ
นั่นแหละคิดเอาเองต่อว่าเขาพูดถึง
คนที่รู้ว่าร่างกายมนุษย์พิการได้เพราะว่าต้องเห็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ก่อนแล้ว
เพราะปกติมันก็จะมาเป็น6อันใช่ไหมเรียงกันถ้าไปสั่งที่ร้านอาหารแต่ทำไมนี่มันเป็นแบบคู่แล้วมีไม้เสียบคู่กัน งง มาแบบ กรุ้มกริ่ม
อุ้ยกะจะหันไปแย่งกินซะหน่อยเร็วจังเลย
มิวก็ใส่แต่ว่ามิว ตอนนี้ไม่ต้องใส่
ตอนได้แว่น
ไม่ได้ถอด
ฮะ
อ๋อตอนแว่นตอนแว่นแตกกันเนี่ย
ตอนแว่นแตก
ได้เวลาได้กรอบใหม่ด้วย
มีวันหนึ่งเรานัดกันใส่แว่นเถอะ
มาเป็นลูกเต่า
ดีไหม ตีไม่มีอ่ะ
เฮ้ยมี
ใส่แว่นแล้วเถ่า
ก็ใส่ออกจะน่ารัก
ผู้จักเถ่า
โดนผู้จักไม่ยัง
เถ่ามันก็แก่ผู้จักไหม
ไม่ยังหรอก
คิดว่าพูดเล่นๆนะ
แค่ใส่อ่ะ
จริงเขาถึงเรียนหลุดออกมาเลย
ไม่จริงๆตอนแรกนึกว่า
จำได้ตอนพี่เขาจะแต่งหน้าเอาอันนี้มาให้หลับตาเอาถูข้างบนปุ๊บคอนแทคเลนส์นี่แบบ
อะไรโละ
ผมบอกพี่หยุดหยุดก่อนหยุด ผมกดปึ๊กกลับเข้าไป แต่งต่อ
แพงก็ใส่แว่นนะป่ะ ไม่ใส่
เข้าตัวเอง
โหวันนี้พี่ฝ้ายเขาออกจะแบบ
ตั้งไหมตั้งไหมใครนมตั้ง
แบบ
ชี้ออกสี่ทิศเลย
ใช้นี่ได้เลยใช้เนาผ้าเลย
กรุณาใช้วิจารณญาณในการชมรายการนี้ด้วย
เงาผ้า
เงาผ้า
มันคงเลยเที่ยงคืนไปแล้วหวังว่าลูกของท่านทุกคนหลับไปแล้ว
เดินมาแบบพี่ฝ้าย
ถ้าลูกท่านดูอยู่ก็โปรดช่วยชี้แนะลูกหลาน
ช่วงนี้เป็นช่วง
นี่สกุลตลาแล้วนั่งทำผม
18 ขึ้นไป
ใหญ่มากเลยแล้วก็
ใครทักใครทัก
ไม่คิดเหรอว่า
ไปยืนจ้องของเขานะเนี่ย
ไม่ได้จ้องก็แค่แบบผ่านไปแล้วคือแบบว่ามันผิดปกติ
เบื้องหลังคือฟองน้
ฉันมารู้ดีได้ยังไง
ผู้หญิงมันก็ต้องผิดปกติกันอย่างนี้แหละ
สกุลตลาฉันก็ไม่ได้ใส่แม้แต่
แต่พี่อิงนี่ผิดทุกครั้ง
ฉันแค่ยัดถุงเท้า
เล่น
โอ้พี่ช่วยไม่ได้มันไม่มี
กูก็บอกแล้วว่าอย่า
เฮ้ยมันไม่เป็นนะมีอันสุดท้ายอ่ะ
แต่ก็ดีนะคุกเข่าปุ๊บเสียงกรี๊ดมา
มาไม่มาก็ไม่รู้แล้วอ่ะก็คือแบบมันก็ตาม feel จริงๆอ่ะคือไม่ได้แบบ จะทำเพื่อแบบอะไรเงี้ย
เห็นพี่กีตาร์เป็นลูกเราไหม
เห็น
มีด้วยเหรอ
ไม่มันไม่ใช่พี่กีตาร์ ตั๋ว
เหรอ
ตั๋วที่
กีตาร์ตัวนี่เป็น
เหมือนอ่ะ
แต่มันเป็นอันใหญ่หน่อยพี่กีตาร์มันเหมือน
นี่พวกเราจะได้ของพวกนี้เก็บไว้หรือเปล่า
น่าจะไม่มีทาง
เห็น
แต่ตอนแรกมิวคิดว่าผู้หญิงสองคนนั้นคือเพื่อนพี่ฝ้ายนะ
น่ารัก
น่ารักไหม หมายถึงอะไรเนี่ยน้องคนนั้นใช่ไหม
ตุ๊กตากบ น้องคนนั้นน้องลูกโป่งไม่ใช่เหรอ
ฮะ
น้องของลูกโป่ง
ฮะ
เออ อย่ามามุกนี้อีกแล้วอย่ามามุกนี้
เปล่าไม่มีอะไรก็ไม่ได้เล่นอะไรนี่
ที่ใส่เป็น V9 นะบนหัวนะน้องเรา
ใช่ป่ะที่มิวบอกใช่ป่ะ
ที่เราชี้
ไม่ใช่ไม่มีสองคนน่ะที่น่ารักน่ารักหน่อยอยู่หน้าเวทีอ่ะตอนแรกเปล่าคิดว่าเพื่อนพี่ฝ้าย
คนที่นั่งประดับรถมาน่ารัก
สักอย่างป่ะ
ที่มีคนหนึ่งใส่V9อ่ะ
อีกคนใส่อะไร
อีกคนไม่ใส่อะไร
เอาไม่ใส่อะไรก็โป๊ดิ
เพื่อนเธอเหรอ
พี่คนนึงน้องคนนึง
ที่น่ารักน่ารักหน่อยนะ
ตอนที่เพื่อนไปมา
ที่สวยเลยนะ
สวยอะสวยป่ะต้น
น่ารักดี
ก็ตอนแรกยืนแยกกัน
เออตอนแรกยืนแยกกันแล้วก็มารวมกันนั่นน่ะใช่เลย
เพื่อนเพื่อนเหรอ เพื่อนเพื่อนหรือว่าพี่
เป็นรุ่นน้องหรือว่าเพื่อนเลย
พี่คนนึงรุ่นพี่คนนึงรุ่นน้องคนนึง
รุ่นน้อง
รุ่นน้องคนที่ใส่V9รุ่นน้อง คนนั้นน่ะ
พี่สวย
อายุ17หรือ16นั่นแหละ
แต่ทั้งคู่ น่ารักกับสวยอ่ะได้หมดอ่ะ
กองเชียร์ไฟมันสุดยอด
มีได้หมด
แต่เขาน่ารักจริงเขาน่ารักดี
คนอีกคนนึงที่ไม่ได้ใส่หัวอะไรอ่ะ
กองเชียร์ป้ายเห็นป่ะ
พ
พอเชียร์ป้ายเสร็จปุ๊บนั่งกับพื้นเลยที่โบกลงไปอ่ะ
เหรอ
ป้าสวยดีจากไหนก็ไม่รู้แบบมายืนข้างหน้า
น่ารักมาก
เขามาเขาคุยกับทุกคน
อีตอนร้องเชฟฟ้าน่ะมันมากเลยเด็ก มาข้างๆแล้วก็แบบไปร้องเพลงแล้วเขาหัวเราะไปด้วยก็เลยมัน
บางกองเชียร์บางคนนี่แบบสวยเกินเราจะคาดคิด
นี่เสียงเชียร์ผู้หญิงก็ไม่แพ้ผู้ชายนะ
สมมติว่าเชียร์เราเงี้ยเราก็
ใช่ไหม
<laughs> ไม่น่าเชื่อ ตอนนี้รู้สึกคนเยอะนะ
เขาชื่อพี่พิมพ์
เออวันนี้คนเยอะนะ
ไปบอกพี่นัทแล้วว่า
พี่พิมพ์กับน้องเมย์
เพลงพี่นัทน่ะลูกทุ่งต้องออกมาเป็น
ผมไม่ค่อยได้ยินอะไรเพราะว่าเขาขโมยเอียร์
หอมมากเลย
อะไรวะ
ผมแล้วเขาจะเอาเอียร์ผมไปใส่พี่นัท ตอนพี่นัทขึ้นมา
ใช่
ยังไงอะป้า
ตอนพี่นัทขึ้นแล้วไปยังไม่
ผมเลย
น้อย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 
ได้ไมค์เลยไปแบบโอ้โหใจนี่แบบ
ได้ยินผมได้ยินแค่ว่าอะไรอะไร
น้อย น้อยน้อย
ก็มี เขาชมแล้วก็บอกอะไรถ้าเกิดไอตอนโอ้ถ้าเป็นลมเดียวได้จะสุดยอดอะไรทุกอย่างวะ
ไม่ขนลุกอีกแล้ว
อ๋อเออเออ
เปล่ากินช็อกโกแลตแล้วขนลุก
แต่แบบได้ยินไม่ชัดเลยแบบ
ตลอดเลย
โอ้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 
ตาก็จะปิดง่วงก็
ความจริงพี่กอยเขาใช้ลมเดียวเลยเหรอ
ใช้ลมเดียวเลยครับ
ไม่
ฮะ
ยืด
โอ้
อย่างนั้นแหละ
กินได้ยังอันเนี้ย
ลูกโป่งต้องปิดกันอย่างนี้
บางทีพี่ก็ทำได้นะแต่พี่ไม่กล้าเสี่ยงไงมันมีความรู้สึกแบบ
โอ้โอ้ โอ้โอ้
เสี่ยงดีกว่าแอบหายใจ
โอ้เจ็บ
มันยังแข็งอยู่ปะ
มันกินได้แล้ว
แต่เหมือนอะไรที่มันเป็นลูกโห่อย่างเงี้ยเหมือนเขาแบบนิยม
บางครั้งก็ทำได้บางครั้งก็ทำไม่ได้
บิดออกมาเลยแล้วก็
ให้เป็นลมเดียวมากเลยนะ
แต่กัน มันกั้นได้
ไม่อยาก
ใช่ไหม
ไหมแบบ
เออ
แซ่บ
ก่อนเข้าบ้านก็แบบว่า
ตอนนี้ดีใจมากแม่มา
เราคุยกับเพื่อนเขาก็โทรมาแม่เขาก็ขอคุยด้วยอะไรเงี้ยบอกว่าดูนะดูเนี่ยกลางวันออกมาขายของคือเปิดทีวีอยู่ตลอดอ่ะ
ยอด
ก็คืออยู่ทั้งวันกับเราอ่ะ
วันนี้ แม่มาไงแล้วคือแบบแม่แบบเอื้อมมือมาแบบ
เรา มาเชียร์นะ
หนูว่าแม่หนูต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยอะ
จะทนไม่ไหวอ่ะ แม่เอื้อมมือมาแล้วแบบจะจับมือ
ปกติแม่ไม่มาหรอ
แต่แม่ต้องตื่นก่อนแน่เลย
แม่ มิวไม่ได้เจอแม่มานานแล้ว
ถ้าเอาไอติมไปแช่ไปก้อนไป
คือที่บอกก็คือบอกตามกล้องอ่ะเข้าใจว่า
ไส้
แล้วก็บอกแบบ บอกอาที่มาบอกว่าเขียนในบีเดลี่อ่ะมิวก็เขียนไปว่าแบบว่า
ก้อน เอาไอติมไปแช่เถอะ
อยากให้แม่มาดูคอนเสิร์ตมิวแบบเพราะว่ามิวไม่รู้ว่ามันจะออกวันไหน อย่างน้อยก็แบบอยากให้มาดูสักคอนเสิร์ตใช่ป่ะ
ตานี้ต้องเวลากิน
แล้วมีอยู่ครั้งคราวก่อนอ่ะอามิวเคยตะโกนออกมาบอกตะโกนมาดังๆบอกว่าครั้งหน้าแม่มาอะไรเงี้ย แล้วแม่ก็ไม่ได้มา มิวเลยไม่ได้อะไรมิวเลยเขียนในวีเดลี่ไปว่าแบบว่า
แต่ตัว
เนี่ยก็
ไอ้ปากแหลมเอ้ย
อยากให้แม่มาครับเนี่ยเพราะว่า
ไม่แหลมเลยหมู
แม่มิวไม่ได้อยู่กับพ่อมิวใช่ไหมแต่พ่อมิวมา
ดูปากหน้าไอ้กะไก่
เฮ้ย
คอนเสิร์ตทุกครั้ง
ดูแก้มนี่เนี่ย
มิวเข้าใจไงว่า
หูยังกับช้าง
บางทีแม่ก็ลำบากใจอ่ะที่จะต้องมาฮะ
อะไร ตานี่กระกบ
นี่พ่อนั่งวันนี้พ่อนั่งฝั่งนี้แม่นั่ง
คิ้วยังกับ
คิ้วก็จริงจังปากล่างก็ห้อยก็อูดปากบนก็ไก่
แล้วแบบเดินออกมาคือผมจะขึ้น โชคดีมากที่ผมจะขึ้นจากเวทีฝั่ง
ปากบนยังกับไก่
ใช่ไหม
ขวาซึ่งแม่ผมอยู่ตรงทางออกพอดีเลย
ฮิปโป ต้นแขนนี่
แบบขึ้นมาแบบก็แบบไม่ได้ตอนแรกไม่เอะใจเลยนะแล้ว
โอ้ย
อะไรอีก
แบบ จนได้ยินเสียงคนเรียกแบบเป็นแฟนคลับตี
พอละ
นั่งล้อมรอบแม่อยู่4 คนแล้วก็มีแฟนคลับมิวอ
ทับคอจะเป็นคางคกเลย
ระวังจะได้ครบนะ
ยู่ประมาณ 4-5 คนนั่งอยู่ด้วยคือแบบแฟนคลับตีส่วนใหญ่ก็รู้จักมิวอ่ะเพราะว่าแบบ สนิทกันนะ
อ่ะป้าว่าบ้านป้าก็ได้เหมือนกันนะวะ
ก็เลยแบบเรียกแบบช่วยกันตะโกนแหกปากแม่
ป้าหนูก็ดีดิ
มิวก็หันไปแบบแล้วก็แบบโอ้โหแล้วแม่เอื้อมมือมาอย่างเงี้ย แล้วคือแบบโฟกาดก็แบบ
วางเลยช็อกโกแลต
เหมือน ผมก็แบบ
ได้
อยู่ข้างนอกนี่กระโดดจระเข้ฟาดหาง
อย่านะกล้อง
ใส่แม่
บอกว่าอย่ามาขวางนะ
กล้องหน้าไม่
ผมคิดถึงมากเลยอะ คือแบบ
อยู่ในบ้านยังไง
จะได้จับได้ไงไม่มีใคร
คือแบบว่าเห็นใจแบบเพราะว่าแบบ
ไม่รู้ว่าเห็นแบบได้เดินเฉียด
คือแบบว่าแล้ว พ่อมิวก็อยู่ฝั่งนึงไงคือแบบมิวเข้าใจว่าบางทีที่แม่ไม่มาเพราะแบบบางทีอาจจะแบบเป็นเพราะแบบหลายๆอย่างที่แบบว่าเขาลำบากใจไงเราก็แบบ เราพูดจริงเราก็แบบอยากให้มาจริงๆสักครั้งนึงในชีวิตอ่ะมันเราก็อาจจะไม่มีอีกแล้ว
ใช่อยู่ในบ้านว่า
แบบดีใจมากสุดๆสุดยอดมาก
ใจด้วย
แทบจะร้องไห้เลยแบบเป็นคนที่แบบร้องไห้ยากแล้วแบบ ตอนเก่าขึ้นทีที่แบบ
พร้อมหรือยัง
ฮะ
ซีดเลยอะ
พร้อมจะเป็นข่าวอะไรยัง
พร้อมยังต้นนะพร้อมยัง
ตอนพร้อมยังจากสติ๊กอ่ะ
แบดบอยอะไรแบดบอยวะ
ข่าวร้ายข่าวร้ายแล้วเขาบอกว่าข่าวร้ายนี่น่าเกลียดมากเลยเราก็
มันได้ขาดฉันละเพลงนี้พี่โจชอบร้องนี่หว่า
ลูกโป่งกินได้แบบอร่อย
นี่ไง มีแต่
จริงปะเนี่ย
ร้อนเธอก็
เริ่มไงวะ
นี่มิวอยู่ไกลขนาดนั้นมิวยังเห็นเลยเหรอ
กะเก็บไว้กินพรุ่งนี้
แต่ที่แน่ๆวันนี้มิวอ่ะมาสารภาพรักกับเรา
อันนี้นะ เขาไม่ไว้หนีบอะไรสักอย่าง
เกี่ยวกับความหวาน ฝันหวานอยู่อย่างนั้น มันเกี่ยวกับความฝันที่มันเกิดขึ้นกับฉันคนเดียว
อยากเห็นป่ะ
มีสีนมอ่ะตอน
หรือแม่วัว
มีสีนมมาบอกกันก็ได้นะ
เดี๋ยวว่าเหลือ5คนสุดท้าย
ที่ยอมรับได้
ไม่สะดืออยู่ตรงนี้ สะดืออยู่นี่
ไม่แล้วก็พอสะดืออยู่ตรงนี้แล้วก็เปรี้ยวด้วยเจาะ
เอา น่าเครียด
เจาะด้วย
ตอนต้องแบบดูเอ๊ะจริง
เอาไว้เหลือ5คนสุดท้ายกันนะ
นั่น
โอ้โห